สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ บ้านเรือนไทยบรรยากาศดีๆนะคะ หลังนี้ห่างจากตลาดห้วยสะท้อนเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะทุกท่าน บนเนื้อที่ แปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เป็นสองชั้นนะคะ ชั้นบนมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ ชั้นล่างมี สอง ห้องนอน มีห้องโถง และ สอง ห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องรอบบ้านนะคะ กว้างขวางเลยค่ะ พื้นที่กว้างมากนะคะ ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยเลยค่ะ อย่างสวยงามนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันค่ะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาเพียง สองล้านห้าแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยค่ะทุกท่าน ชมรอบๆกันก่อนนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยบรรยากาศดีค่ะ สวยงามพร้อมอยู่เลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ